สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิววิธีการติดตั้งกล้องติดหน้ารถ เจ็ดสิบ ไมล์ หนึ่ง เอส ค่ะ อุปกรณ์ที่เราได้มาก็จะมีตัวกล้อง สายไฟแล้วก็ตัวยึดกล้องเข้ากับกระจกหน้ารถค่ะ แปะตัวยึดเข้ากับกระจกหน้ารถได้เลยค่ะ เมมอันนี้เราซื้อมาแยกต่างหากนะคะ ต่อกล้องเข้ากับตัวยึดให้ลงล็อก แล้วก็ใช้น็อตหมุนให้แน่นได้เลยค่ะ ดึงพลาสติกครอบฝั่งตรงข้ามคนขับออกได้เลยค่ะ ดึงลิ้นชักออกเพื่อที่เราจะได้เอาสายไฟลอดขึ้นไปเสียบกับตัวกล้องค่ะ เมื่อเก็บฝาครอบพลาสติกแล้วก็ลิ้นชักเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เราเก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะคะ เอาไปไว้ใต้แผ่นยางรองรองเท้าค่ะ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการใช้งานในแอปพลิเคชันนะคะ ให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เจ็ดสิบ ไมล์ ขึ้นมาค่ะ ให้ทำการสมัครก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ username กับ password แล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ กดเข้าไปตรงอุปกรณ์เชื่อมต่ออยู่ได้เลยค่ะ ถ้าต้องการดาวน์โหลดไฟล์ให้คลิกที่อัลบั้มค่ะ สามารถเลือกได้ว่าจะดาวน์โหลดวิดีโอหรือว่ารูปภาพค่ะ เลือกไฟล์ที่ต้องการแล้วกดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ แต่ไฟล์จะยังอยู่ที่แอปยังไม่เข้าในมือถือของเรานะคะ ให้เราคลิกตรงนี้นะคะ กดที่อัลบั้มภายในเครื่องค่ะ กดส่งออกเพื่อเซฟในมือถือของเรานะคะ หรือว่าจะกดแบ่งปันเพื่อแชร์ไปโซเชียลมีเดียได้เลยค่ะ อันนี้เป็นภาพบันทึกเวลากลางคืน ถ้าเทียบกับราคาแล้วก็ถือว่าคุ้มมากๆค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการแปะลิงก์ไว้ด้านล่างค่ะ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เลยค่ะ ร้านค้าบริการดีส่งของไวค่ะ วันนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ